เกี่ยวกับท่าทางท่านนายก ได้ขอมติจากที่ประชุมว่าหากภายหน้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่จำเป็นต้องใช้เงินจำเป็นต้องรอเข้าที่ประชุมเพราะมันอาจจะล่าช้าเกินไปนะครับก็ที่ประชุมก็มีมติ รองรับเป็นเอกฉันท์นะครับกล่าว ที่ผ่านมาว่าสมาชิกฝ่ายสวัสดิการ จะมีการทัศนาจรทุกปีโดยค่าใช้จ่ายจะสมาคม ก็ได้จ่ายค่ารถค่าเสื้อผ้าให้เท่านั้นนะฮะสำหรับเว็บไซต์ที่เปิดขึ้นมาเพื่อสื่อสารให้ยอดหมื่นคนนะครับฝ่ายสวัสดิการก็เลยก็ขอความกรุณาให้ทางสมาคมสมทบทุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับทัศนา ซึ่งที่ประชุมสรุปแล้วก็ อนุมัติเงินจำนวน สองแสน บาทถ้วนนะครับเฉพาะครั้ง ซึ่งมีการพิจารณาแล้วก็มีมติรับรองเป็นเอกฉันท์เรียบร้อยนะครับ ส่วนวาระอื่นๆของคราวที่แล้วนะครับ กรณีที่มีการจัดมอบทุนการศึกษาในแต่ละปีในครั้งต่อไปนะฮะตัวคุณไพบูลย์ให้ทั้ง สิบสองโรงเรียนโรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อใช้สำหรับตัดแว่นสายตาสั้นให้เด็กนักเรียนยากจนกรรมการท่านอื่นถ้าอาจจะ เข้าร่วมโครงการ บริจาคตัดแว่นสายตาให้เด็กนักเรียนก็สามารถ คุณประภารัตน์นะหรือพี่ป้อมนะก็ได้รายงานค่าใช้จ่าย และเงินคงเหลือจากการมอบทุนการศึกษาไปประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับคุณป้อมก็ได้อธิบายถึงตัวเลขให้ฟังนะครับโดยคร่าวๆนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายที่ประชุมกันคราวที่แล้ววาระคราวที่แล้วเนี่ยก็คือคุณสุกิจนะแล้วก็คุณอุดมชัยนะฮะได้ร่วมกันรายงานเกี่ยวกับเนื้อหาของการทำจุลสารนะครับที่ออกฉบับปฐมฤกษ์นะครับเมื่อตอนช่วงตรุษจีนก็พวกเราทุกทุกท่านก็คงจะได้รับแล้วก็ได้เห็นผ่านตากันทุกคนแล้วนะครับ โดยในที่ประชุมมีกำหนดให้พิมพ์ปีละสองฉบับในเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าหากมีการตอบรับจากสมาชิกดีนะครับอาจจะเพิ่มเป็นปีละสี่ฉบับนะครับ ซึ่งฉบับแรกนี้ทาง บริษัทเล่าผู้เชียงนะฮะโดยคุณดวงพรก็เป็นผู้เอื้อเฟื้อกระดาษในการพิมพ์พิมพ์ในครั้งนั้นนะครับ ครับก็เกี่ยวกับ การประชุมคราวที่แล้วก็โดยสังเขปก็จะมีเท่านี้นะครับ ไม่ทราบว่าท่านใดมีความเห็น